รอดู โอ้มีพี่เอกด้วย ได้ยินแบบอ๋อฮ่าหัวเราะดังๆเอ้าผีมันทุบหมดเลยด้านล่างอ่ะ
เกียมคิด
มันโค ตรเอาเลยอ่ะ
ยาอยู่หน้าข้างๆตรงหลุมตรง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางโบสถ์
ใช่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  ไม่รอดหรอกหายแล้ว100%เอาไปรอด
เกียมคิด ผมตรงดิ่งไปตรงอันนั้นตลอดเลยนะจะบอกให้
โอ้ยล่างสองกล่องเลยอ่ะ
อียิปต์อะ ไม่มีใครเปิดประตูเลยอะ
เพื่อน
เรียบร้อยครับ คิด คิดยัง ไม่ถ้าพี่เอก
ในตู้ครับฟังอยู่ครับ
อุ๊ย ผมแลนละ นี่ไม่ตามไม่ตาม
กดแท็บกดกดแท็บตาหนึ่งดูดิว่าพี่เอกใหม่ปะ ถ้าคนที่มันเห็นแล้วมันจะรู้
ไม่ใหม่ดิ
มี perk ใช่ไหม
ไม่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 ได้มันไม่ได้เห็น perk ผีอยู่แล้ว
ไอ้ทูบสองอันขอฝากทูบสองอัน
แต่ มะ มังอะไรเนี่ย
มังงึกมังงึกมันเป็นมังงึกมังงึก
เหมือนเคยเจอ
อาจจะได้อยู่ก็ได้
เหมือนเคยเห็นผ่านๆว่าแบบ ชื่อเนี่ย
เออ แท่นน่ะปากครบแล้วสามอ่ะ แต่ว่า คนอ่ะถ้ามันตายไวไปอ่ะจบเร็ว
จะอะไรกับนิพาล่ะ
เจอไก่ได้ไงเนี่ย
เพื่อนเอ้ย เพื่อนอยู่ไหน
Run.
ตามใคร
ผมทำผม
โอเค
หลุดละ
ตามไปช่วย พยายามช่วยเพื่อน ทำเที่ยอะไรเนี่ยช่วยก็ช่วย เดินวนไปวนมา จุกอยู่
โยนไม่เจอเจอแต่ผี
พี่กำลังมาครับ รอ ปักปับปลู ผีกับเขานะด้านล่าง
โอเคหลุด
โห อาจจะโดนหนึ่งที ตามเขาตามเขาด้านล่าง
โอเค
ตาบอด น่าจะหลุดละ มาดิตามกูมึงพลาดแค่นั้นแหละยืนรอดได้วันนี้ เอาเขานะ
สวดอยู่ในถ้ำ ถ้าหลุดแล้วบอก
ไม่หลุดแต่โดนใบอะยาอยู่ไหนวะถ้าได้ยาน่าจะเล่นได้เรื่อย
อยู่หลุมอะ หลุมนะโบสถ์ใหญ่อะ
ๆเฮ้ย
ไม่ใช่อยู่ลงหลุมนะข้างบนหลุมอะ
อ่าฮะ เห็นแล้ว ไม่ต้องช่วย รอดละรอดละ
โอเค
ไหวอยู่ถ้ามันตามเขาอะเขาปั๊มยาแล้วมันตามเขา
อยู่ถ้ำ ถ้ำ40
ไหวอยู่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  มันตามอยู่เรื่อย
เล่นหลุมอะ น้ำมันมีอยู่
ๆเล่นเล่นหลุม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 ไหวไหว
น้ำมี พาออกนี่พาออก
ไหวไหวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยาหมดแล้ว
โอ้ย เอาเร็ว
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
ศาลายังไม่เสร็จนะ
เนี่ยมันยืนนิ่งทำอะไรไม่รู้อะ
อยู่นิ่งข้างไหนข้างบน
ใช่ใช่ใช่มันออกมันอะไม่รู้นะ สุดละ
เหลือข้างบน
หายาโอ้ย มันตามโอ้ยเหลือสองทีไอ้เหี้ยอยู่ๆหายจอ
น้ำมีตรงนี้มีน้ำตรงนี้
ไปโดนใบ้ที่ผ่านแล้ว
แป๊บนึง40อะศาลา
บอด
พี่พาอย่าเพิ่งกินน้ำดิ ข้างล่างเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนี่พามันสวดอยู่ตอนนี้โดด หนีอยู่เหลือทีเดียวนี่โดดหลุมตายได้ปะ
ได้แต่ว่า
ต้องโดดหลุมอ่ะแล้วก็ชุบเลยนะโดดหลุมแล้วก็ชุบเลยนะ
ไม่ได้อยู่ศาลา
โอเคโอเคไม่เป็นไรโอเคศาลา
ศาลาประมาณ90อ่ะ เอาอะไรก็ได้นิพา ออกไปปักตรงนู้นดิไปดิไป
หนีแล้วหลุดแล้ว เฮ้ยมัน เดี๋ยวรอให้ด้านบนเธอไปปักให้หน่อยด้านล่างเดี๋ยววิ่งรอให้ด้านบน
มันเท่าไหร่แล้วไม่รู้เดี๋ยวต้องไปก่อน
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนี่พามาสวดเยอะมากมาสวดยาวจะ
กำลังวิ่งลง
ฮะเขาโดดตายแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรเอาพูดแล้วโดดโอเค
ทัน โอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ยังไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรมันไม่ตาม
ดูให้ด้วยอยู่ไหน โอ้
ไม่รู้มาทำที่อะไรกันเนี่ยนิพาทำที่อะไร
สวัสดีเฮ้ย
มันตามเธออยู่ใช่ไหมเขาจะไปสวด
ไม่ตามไม่ตาม
มัน
มันเป้าแท่น
ตามนิพาอยู่
หรือเปล่า โอ้ยมันเล่นยันเล่นอะไรไปหมดเลยอะ
ไม่ตอนแรกเห็นมันยืนสวดนานมากเขาจู้อยู่คนเดียว
แล้วยาอยู่บนโบสถ์ยามาเอา
กำลังไป
มันอยู่ไหน
ข้างล่าง
เป้าปะโอ้ยเป้า
ผียังไม่ถึง
หายาก่อนหายาก่อน
11 นาทีได้อยู่ เห็นสวดตั้งนานนานมากเลยแล้วมันถ้ามันปล่อยตอนไหนก่อนมันไปเดินเล่นอะเพื่ออะไรวะ
ไม่พอเห็นมันสวดตรงนั้นใช่ไหมมันวิ่งมาสวดกับเขา แต่ว่าก็ไม่รู้ไงว่ามันเท่าไหร่
เพื่ออะไรอะ อ่าจริง
แท่นใหม่อยู่ไหนแท่นใหม่แท่นใหม่
เอายัง
แท่นใหม่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ว่าตอนตายแน่เนี่ยนี่มามันจะตายแล้วนี่จะเพื่อนอยู่ข้างไหนไม่เห็นด้านบนแหละด้านล่างมันสามสองที่แล้ว ติดตามเนี่ยด้านบนอะ
ก็คิดว่าแบบแท่นนั้นเสร็จแล้วที่ไหนได้ ดีจริงๆดีจริงๆ
ผีมันยืนนิ่งอะ ผีมันตามเนี่ย สวดต่อก็ได้
เฮ้
ให้มา
เฝ้าแท่นไง
มันแล้วอยู่ตรงนี้โคตรใกล้เลย
เรา เอ้ยมันมามันมามันมาลบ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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องไปคอยสวดอ่ะเดี๋ยวเล่นให้
ลงไปอยู่ลงไปอยู่
แต่เขาจะดึง อ่า มันเข้าไปในโบสถ์แล้วนะมันเข้าไปโบสถ์แล้ว มันลงไปแล้ว
ตายอยู่แล้วนะเฮ้ย
ยาฉีดยังด้านล่างอะ
มีที่ฉีดนี่พาเอาไป
ไปฉีดก่อนเอาแล้ว เด็กที่นี่มาสวด
หาตะปูดีตะปู ขอหายาก่อนไม่ไหวแล้วอ่ะจะตาย
นี่ไงยาด้านบนบนโบสถ์ บนโบสถ์มาเอาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ให้
โอ้ยผีก็มา
มันไล่ไม่สุดหรอกมันแค่ไล่ไล่แบบไล่ให้ไปไกลๆอ่ะ
ไอ้ยามเอาไปเหรอ
ยัง
โอ้
ตาบอดตาบอด
ไม่ได้ฉีดหรอกวันเนี้ย
ไปสวนอยู่
แป๊บนึงขอเวลาฉีดยาก่อน
มันไล่เขาอยู่ ปูยเหนวา เลือดเด้งกันหมดแล้วถือว่าสวยจัด
ตะปูไม่มี
เปิดของก่อน8 นาที เหนื่อยจัดตอนนี้ มียานะ
โอ้ my god เจ็บอีกแล้ว
มียาแล้วบน ไอ้ตรงไอ้บนสองอะ
ตะปูอ่ะ
ไปเอายาให้มันพร้อมก่อนค่อยหา
นี่พามันไปแล้วนะ
เจอยาอันนึงละเปิดเจอยารัวๆเลยเนี่ย ทางขึ้น
ได้ได้เดี๋ยวไปเอา
ทางขึ้นอุโมงค์
ทางออกอยู่ไหน
หากล่องไม่เจอว่ะเขาเปิดยาติดอันสองอันติดเลยอะ
ไอ้แท่นตรงอันนั้นอะมีปะ ไอ้หีบอะ
ตาบอด
หีบตรงข้างล่าง
ตาบอด ไม่เห็น เอายาก่อน
โอ้เฮ้ยตะปู
เดินไปดูแล้วไม่เจอน่าจะอยู่บนแหละน่าจะอยู่ในตรงสักที่หนึ่งนะบนอ่ะ เขาเปิดด้านล่างก็สามารถแล้วนะก็อยู่บนดิ เนี่ยให้ตะปูเนี่ยขึ้นได้เลยมันบั๊กปะวะ ไหนวะกล่องไอ้เหี้ยไหน ด้านล่างด้านล่างไม่เห็นกล่องเลยอะ
ข้างๆอันนี้มีไหม นี่ไงไม่มีได้ยังไง
ข้างฝั่งนี้ ตรงไหนก่อน อ๋อ เดี๋ยวเขาจะคอยสวดไอ้ด้านล่างเธอไปสวดบนใช่ปะแล้วก็สื่อสารกัน
อยู่นี่มัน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 อยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
ไปไปมันไปมันกลับมันกลับมันกลับ
ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวแอบตรงนี้มันมองไม่เห็นหรอก มันไปถึงมันไปก่อนนะเนี่ยอยู่ เธออยู่บนใช่ไหมเขาสวดล่างนะ
โอ้
สวดอยู่ด้านล่าง60เธอปากข้างบนดิมันจะขึ้นไปด้านบนเลย
ไม่ได้มันจะหยิบตะปูมัน
มันอยู่ด้านล่างเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ย
มาเอาตะปูอยู่ตะปูยังเปิดไม่ได้เลย เปิดปุ๊บมันก็มาตีเปิดปุ๊บมันก็มาตี
โอ้ ก็เปิดได้แล้ว
ได้ตะปูกำลังไปปักรอแป๊บ
โอ้แตกเลย
นิพามันยืนนิ่งอ่ะ
ตาบอดตาบอดมึงจะไปต่อยมันทำไมไอ้ยาม
แป๊บนึงนะ
สวดเลยสวดเลยสวดสวด อยู่กับเขาด้านล่าง ไหวอยู่60
ไป
ยามไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาเอาเขาด้านล่างเดี๋ยวสวดด้านบนยาวๆไป มันอยู่ข้างล่างเขาเล่นให้เขาล่อไหว
Okay.
เปิดอยู่
เราไปนิพา อะไรของมันนี่เฮ้ยไม่มาตามนิพาเขาสวดต่อ
Run.
โอ้ ดีจริงๆมานี่ดี
80 แล้ว80แล้ว80แล้ว90 90มันขึ้นไปนะ มันลงมาบอก
ลงไปมันลงไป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 
เดี๋ยว 90อยู่90อยู่
มันวาร์ปมันลงไปลงไปลงไป
ตาบอด ขึ้นไปนะขึ้นไปนะ95เสร็จละเสร็จละ มาตามเขาละ มาดิ
อีนี่พาออกประตูแน่เลยชัวร์ชัวร์
มาดิ
ไปปะ ขึ้นมาได้ปะ
ไหวไหวไหวเลือดเต็มเลือดเต็มไม่ต้องเขามีถ่ายรูปอยู่เขาถ่ายรูปมันรัวๆเลยมันกล้องเขาเนี่ย
Okay.
เนี่ยเขาจะถ่ายหน้าอีกทีนึงดูนะ โบ๊ะบอด ตาบอด แต่ไม่น่าเต็มเลือดเต็ม อุ้ยมันโดนใครตีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงกลางมีประคำสองลูกด้านบนห้าดอกมีประคำห้าลูกรวมกันอะ
พี่ประคำเหมือนกัน
มันเล่นหน้าบทมาน่าจะตายเดี๋ยวมันคอมโบเดียวอะ
อุ้ย ตกใจ
มีไม้ตันให้ด้วย โหของเยอะด้านบน
เล่น
เปิดประตูแป๊บ เฮ้ยเจอไปต่อยมัน เอานะเล็ง โดน
ของหมด
นะ เอานะ
โอ้โห
เธอจองประตูนู้นเลยเขาจองเอาประตูนี้ หรือว่าเธอยังไม่เปิดถ้ายังไม่เปิดเอาประตูนี้
กำลังเปิด ตันให้หน่อยดิไม่มีอันเนี้ยไม่มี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 
เฮ้ยตามแล้วเนี่ย
ประตูเปิดใช่ปะ เอา
เอาไหม มันตีแรง
โอ้โห ไหนอะ วิญญาณ
ตาย
นึกว่าเกิดได้อีกลืม ก็มองหาเหอะ
เลือดเหลือตั้งเยอะไอ้เหี้ยลืมไปว่ามันแบบ มันตีแรง เมื่อกี้เลือดนี่เลือดเหลือสองทีเลยนะ
ระวังระวังไม่ใช่ว่าแบบ เพราะว่าแบบพี่ด้วย